สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ สมัยผมเป็นหนุ่มๆนะครับ อายุ สิบแปด นะครับ พอที่จะเที่ยวเทค พอที่จะดื่มเหล้าได้แล้วนะครับ วันแรกที่อายุ สิบแปด เป็นสาวสะพรั่งครับ ผมก็เที่ยวมาเรื่อยเลยครับ ไปเทคนี้ไปแม่งทุกวัน แล้วก็ชอบเต้นเนี้ยครับ แล้วก็ชอบดื่มชอบเมาเนี่ยครับ ทุกวันครับ เงินทองเนี่ยหมดกับการเที่ยว หมดกับการแดก หมดกับการกิน กินเพื่อเอาความสนุกเอาความมันในชีวิต อันนี้คือ background ของผม พอสมัยผมเรียนจบปุ๊บ ผมทำงาน ผมก็อยู่ในสังคมที่ทำงานนะครับ เขาก็ไม่ค่อยกินไม่ค่อยเที่ยวกัน ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นแบบไม่ค่อยกินไม่ค่อยเที่ยวกัน เอ่อ ก็ไปนั่งตามร้านเนี่ยครับ ไม่ใช่เต้นอย่างเงี้ยครับ ผมก็มีชีวิตที่กลืนไปกับเขา แล้วพอผมตื่นรู้ทางจิตวิญญาณปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น ผมกลับมาเป็นอย่างนี้เหมือนเดิม คือเต้นอย่างเงี้ยครับ แล้วผมก็ถ่ายคลิปนะครับ เพราะมันเป็นตัวผม มันเป็นตัวตนผมที่ผมหลงลืมไปช่วงสมัย เอ่อ ที่สมัยผมทำงาน นั้นเป็นตัวตนอีโก้ สมัยผมเรียนเนี่ย ผมยังมีตัวตนวิญญาณอยู่ คือผมเที่ยวเมาหัวละน้ำอย่างเงี้ยครับ เออ เพราะตอนสมัยที่ทำงานถูกกลืนไปกับสังคมของ เอ่อ การทำงานนะครับ เพราะตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ผมเปลี่ยนชีวิตคือตัดขาดกับ เอ่อ สังคมในที่ทำงานนะครับ ลาก่อนชีวิตมนุษย์มาสู่ชีวิตจิตวิญญาณ แล้วความอยากเต้น อยากดื่ม อยากเที่ยวเนี่ย มันก็มาอีกกับตัวผม อันนี้คือวิญญาณ แล้วผมก็มาไลฟ์สดมา เอ่อ ให้ความรู้ว่าคุณในการเต้นอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือชีวิตผม คือตัวตนผม อันนี้แหละครับ คือการเป็นตัวตนที่ได้จริงที่เราไม่รู้ว่าเราถูกกลืนไปโดยสังคมของโลกภายนอก เมื่อใดก็ตามที่คุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หรือเมื่อใดก็ตามที่คุณเป็นตัวของตัวเองนะครับ ขอบอกให้เป็นให้เข็ดฟัน เพราะอีโก้มันเอาชีวิตคุณไปหมกไว้ที่ไหนไม่รู้ ตอนคุณถูกกลืนไปโดยอีโก้ ถ้าคุณเป็นตัวตนคุณแล้วขอให้เป็นให้เข็ดฟัน ทำในแบบที่คุณเป็นนะครับ เอ่อ อยากทำอะไรก็ทำ ไม่ต้องไปแคร์ใคร ไม่ต้องไปแคร์สังคมโลกภายนอกครับ คุณครับ เมื่อคืนครับ ผมมีปาร์ตี้กับเพื่อนเก่าที่ทำงานนะครับ ที่เคยเที่ยวด้วยกันสมัยตอนที่ผมยังมีชีวิตเป็นมนุษย์ครับ ตอนที่ผมยังไม่ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณครับ ผมก็มีความเชื่อเหมือนพวกเขาครับ เอ่อมีความจริงของชีวิตเหมือนพวกเขา พอผมตื่นรู้ทางจิตวิญญาณสองครั้งปุ๊บ ความจริงของชีวิตผมก็เปลี่ยนไป ความเชื่อในชีวิตผมก็เปลี่ยนไปนะครับเออเมื่อวานนะครับเป็นเป็นงานเอ่อปาร์ตี้นะครับเอ่อระหว่างกลุ่มเพื่อนผมนะครับเอ่อมันก็มีผมนะครับผู้ซึ่งตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วก็เพื่อน ที่ปาร์ตี้ด้วยกันทั้งหมดเกือบประมาณสักสิบคนนะครับ ไม่มีใครตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเลย <laughs> คือเขาก็ใช้เอ่อชีวิตมนุษย์ของเขาไปนะครับเอ่อทีนี้ ความยากของคนที่ตื่นรู้แล้วกับคนที่ยังไม่ตื่นรู้เนี่ย มันก็มีอยู่เพราะว่ามันจะเข้ากัน เอ่อไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าเรามีความจริงของชีวิตที่ต่างกันครับ เมื่อวานผมก็กังวลครับว่า <laughs> จะเข้ากันกับกลุ่มเพื่อนเก่าได้หรือเปล่าแต่เมื่อวานก็ผ่านไปด้วยดีนะครับก็สนุกโสเทเฮฮากันสนุกดีแต่ว่าอากาศนี่มันหนาวไปหน่อยครับอ่า ผมเอาเรื่องนี้มาพูดให้คุณฟังทำไม ผมมาพูดให้คุณฟังเพราะว่า มีบางคนตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วรู้ว่าตนเองไม่ใช่มนุษย์รู้ว่าตัวเองเป็นวิญญาณตัวเองต้องเดินไปให้ถึงจิตวิญญาณบางคนรู้แล้วนะครับทีนี้การรู้แล้วเนี่ย เขาจะมีความจริงของชีวิตเปลี่ยนไปซึ่งไม่ใช่เป็นความจริงของชีวิตมนุษย์ การเดินทางสายจิตวิญญาณเนี่ยมันจะทำให้เอ่อเขาจะต้องเปลี่ยนชีวิต คือค่าอีโก้เปลี่ยนจากชีวิตมนุษย์เป็นชีวิตวิญญาณแล้วก็จิตวิญญาณการเปลี่ยนชีวิตเนี่ยครับมันยากอยู่ตรงนี้คือเขาจะต้องสูญเสียชีวิตเก่าๆก็คือเพื่อนฝูงเก่าๆเอ่อครอบครัวเอ่อหรือบรรยากาศแวดล้อมอะไรเก่าๆ สู่ชีวิตใหม่ ที่ผมเคยบอกพระเจ้าจะทำลายชีวิตมืดแล้วก็ให้สว่างกับ เอ่อให้ชีวิตสว่างกับชีวิตคุณนะครับก็คือเป็นชีวิตของเอ่อจิตวิญญาณพระเจ้าจะทำลายชีวิตมนุษย์แล้วก็ให้ชีวิตเอ่อจิตวิญญาณชีวิตมนุษย์เป็นชีวิตมืดชีวิตสว่างเป็นชีวิตจิตวิญญาณทีนี้ถ้าสมมุติว่าใครที่ตื่นแล้วครับถ้าสมมุติว่าคุณมีปาร์ตี้คุณเอ่อ ต้องเดียวกับเอ่อคนที่ยังไม่ตื่นรู้เนี่ย มันค่อนข้างจะมีปัญหาครับเพราะว่าเรามีความจริงของชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เอ่อ ในระหว่างที่เอ่อพูดคุยกันนะครับผมจะบอกอย่างนี้ความแม้ว่าความจริงชีวิตของผมณตอนนี้ไม่เหมือนกับความจริงในชีวิตของพวกเขาแต่ผมก็พูดความจริง ในชีวิตของผมอย่างเอ่อตรงไปตรงมาอย่างเอ่อเป็นคนจริง แม้เขาจะยอมรับไม่ได้ก็ตาม คนที่จะหมายถึงชีวิตจิตวิญญาณนะครับต้องเป็นอย่างนี้ต้องเอ่อเป็นตัวของตัวเองต้องยอมรับความเป็นตัวตนของตัวเองความเป็นจริงในชีวิตจริงของตัวเองอย่างเช่นเอ่อเมื่อวานนี้นะครับ เพื่อนผมถามว่าเอ่อ นัดกันที่ร้านนี่ครับเพื่อนผมถามว่าใครมาใครมาส่งนะครับผมก็บอกไปเลยว่า twin flame ตัวปลอมมันมาส่ง twin flame ตัวปลอมซึ่งมนุษย์ก็จะไม่รู้ว่า twin flame คืออะไรและทำไมต้องมีตัวจริงตัวปลอมอยู่ด้วยอ่ะ คุณไม่ต้องเอ่อ กลัวว่าเอ่อเขาจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจคุณแค่พูดความจริงของชีวิตคุณไปเลยนะครับไม่ต้องบอกว่าน้องมาส่งเออพี่มาส่งไม่ต้อง เฉยๆไม่ต้องโกหกอันนี้เป็นการสร้างอีโก้เลยซ้ำคุณพูดความจริงไปในชีวิตจริงของคุณไปเลยเขาจะรับได้หรือไม่รับไม่ได้ก็ช่างเขาผมพูดความจริงไป twin flame เอ่อตัวปลอมมาส่งเขาก็ เงื้อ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 เขาก็ซุบซิบกันอะไรเนี่ยเออแล้วผมก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องวิญญาณวิญญาณเขาก็จะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะทำไมแบบว่าผมมาทำแต่เรื่องวิญญาณวิญญาณมันเป็นบ้าหรือเปล่าก็ให้มันคิดไปว่าเราเป็นบ้า <laughs> ไม่ต้องไปสนใจเพราะเขายังมาไม่ถึงชีวิตที่เป็นชีวิตที่แท้จริงอย่างเรา เราควรที่จะเอ่อแสดงความเป็นตัวตนที่เป็นเอ่อชีวิตของเราจริงๆโดยที่ไม่ต้องแคร์เอ่อ สังคมโลกภายนอกไม่ต้องโอนอ่อนไปตามโลกภายนอกขอให้ยืนหยัดกับความจริงของของชีวิตคุณนะครับอย่างที่ผมทำนะครับเอ่อ โดยมากแล้วคนที่ไม่ไม่มีโลกภายในที่แข็งแกร่งพอก็จะแบบว่ากลัวคนนู้นจะว่ากลัวคนนี้จะเอาไปนินทาอะไรก็ช่างหัวมันเลยครับผมก็ยังช่างหัวมาเลยครับอ่า สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณจริงในชีวิตคุณเมื่อไหร่อ่ะคุณจะมีความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณจะเข้าใกล้ชีวิตเอ่อจิตวิญญาณมากขึ้นเท่านั้นเพราะจิตวิญญาณคือความจริงชีวิตที่แท้จริงคือชีวิตของจิตวิญญาณ ในเรื่องความสัมพันธ์นะครับมนุษย์อาจจะมีความสัมพันธ์เรื่องเอ่อแฟนพี่น้องนู่นนี่นั่น แต่เรื่องจิตวิญญาณไม่อย่างนั้นเราก็คิดว่าเราเป็นวิญญาณอ่าเรามาเจอ twin flame ก็พูดไปเลยว่าเขาเป็น twin flame twin flame ตัวปลอมเป็นอย่างนั้นตัวจริงเป็นอย่างนี้พูดไปเลยนะครับเขาจะได้ได้ความรู้ด้วยเขาจะเชื่อไม่เชื่อ ก็ช่างเขานะครับคนบางคนอาจจะรับได้หรือรับไม่ได้ก็ช่างเขาแต่เรา เอ่อได้พูดความจริงในเป็นที่เป็นเอ่อชีวิตเราแค่นั้นเราก็ ก็ดีแล้วก็พอแล้วนะครับขอให้เรายืนหยัดอยู่กับความจริงของชชีวิตเราโลกภายนอกจะรับเราไม่ได้ก็ไม่เป็นไรขอให้เรารับตัวตนรับชีวิตของเราได้ก็พอนะครับอ่าแล้วเวลาที่เอ่อจิตวิญญาณไปดื่มไปกินเหล้ากับมนุษย์เนี่ยเราก็จะได้เห็นพฤติกรรม ในมนุษย์ ซึ่งมนุษย์เนี่ยจะมองไม่เห็นเหมือนอย่างที่เราเห็น เพราะว่าคนมีอีโก้นะครับ จะมองไม่เห็นอีโก้เอ่อใน ปาร์ตี้เนี่ยทุกคนเป็นอีโก้หมดเลย มีผมเป็นจิตวิญญาณอย่างเงี้ย ผมก็จะเห็นอีโก้ในคนนั้นคนนี้นะครับอ๋อพอเหล้าเข้าปากปุ๊บก็มีความสุขอ่ะสักพักหนึ่งอีโก้ก็มานะครับ ควบคุมควบคุมเขาให้มีพฤติกรรมเป็น pattern อย่างนั้นอย่างนั้นอย่างเงี้ยครับ อันนี้คืออีโก้นะครับ แต่ถ้าคนเป็นมนุษย์อาจจะมองว่า อาจจะเป็นเอ่อการเมาหรือเอ่อ เมาเหล้าไปแล้วอะไรเงี้ยแต่ความจริงไม่ใช่ครับ เป็นเป็นอีโก้ที่เข้ามาอยู่ในเขานะครับ อ่า อันนี้แหละครับคือความแตกต่างระหว่างคนที่เป็นจิตวิญญาณกับคนที่เป็นมนุษย์นะครับ เมื่อเรามาปาร์ตี้ร่วมกันนะครับ เราจะเห็น บางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเราไม่เคยเห็น สมัยที่เราอยู่มนุษย์เป็นมนุษย์น่ะเราจะไม่เคยเห็นเลย เพราะเรามีอีโก้เหมือนกับเขา แต่พอเป็นจิตวิญญาณแล้วเเราไม่มีอีโก้เราฆ่าอีโก้น่ะเราจะมองเห็นอีโก้ในมนุษย์ <laughs> ซึ่งเขาจะมองไม่เห็นเหมือนเรา และเราก็จะมีไอเดียมีแนวคิด ที่มันไม่เหมือนกับมนุษย์อ่ะ มันจะต่างไปจากเดิมครับเอ่อ consciousness ของจิตวิญญาณนะครับ ถ้ามันแบบว่า เออ consciousness ถ้าเราโตขึ้นขยายขึ้นจากเปลี่ยนจากมนุษย์เป็นจิตวิญญาณแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถย้อนกลับไปเป็นมนุษย์ได้ เราจะไม่สามารถที่จะเอ่อ คิดใน pattern เดียวแบบมนุษย์อ่ะ เราจะทำไม่ได้แล้ว เราจะมีโลกใหม่ เราจะมี concept ของชีวิตใหม่ เราจะมีแนวคิดใหม่ เหมือนเหมือนที่ผมมี concept นะ concept ของชีวิตเอ่อ วิญญาณในร่างมนุษย์นะครับ แล้วก็พัฒนาจนกลายเป็นชีวิตของจิตวิญญาณ concept มันจะไม่เหมือนกับมนุษย์ คุณอย่าหยุดที่ชีวิตมนุษย์ และอย่าหวนกลับ ไปหาเอ่อคนที่ยังไม่ตื่นรู้นะครับ คุณตื่นแล้วคุณย้อนกลับไปเป็นชีวิตเดิมไม่ได้ consciousness ถ้ามันสูงแล้วมันจะสูงเลย คุณต้องไปด้านหน้าอย่างเดียวนะครับโอเคครับ ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เป็นประสบการณ์จริงที่ผมได้รับมาเมื่อคืนนี้นะครับ เป็นการกินเหล้าปาร์ตี้กันระหว่างคนที่ตื่นแล้วรู้แล้วกับกลุ่มของเพื่อนที่ยังไม่ตื่นรู้โอเคครับฝากไว้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในจิตวิญญาณหนึ่งส่วนหนึ่งสนับสนุนผมด้วยนะครับ บริจาคให้ผมได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ วันนี้พอลาไปก่อน สวัสดีครับ